โรงเรียนเวียงวงกตวิทยาคม ยินดีต้อนรับ ท่านพลตรี กิตติพงษ์เนื่องชมพู ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 23 ท่านประธานในพิธี พร้อมคณะด้วยความยินดียิ่ง ศูนย์ฝึกย่อยโรงเรียนเวียงวงกตวิทยาคม มีที่ตั้งอยู่ที่ เลขที่ 136 หมู่ 5 หมู่บ้านหนองคา ตำบลในเมือง อำเภอเวียงเก่า จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีนายสำริดพรสุวรรณ เป็นผู้บริหารสถานศึกษา มีนักศึกษาวิชาทหารในสังกัดของโรงเรียนรวมทั้งสิ้น 41 คน มีสถานศึกษาวิชาทหาร ส่งนักศึกษาวิชาทหารเข้าร่วมการฝึกจำนวน 10 สถานศึกษา มีนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 1-3 ภายในศูนย์ฝึกย่อย รวมทั้งสิ้น 470 นาย ดำเนินการฝึกโดยชุดครูฝึกที่ 3 มีกำลังพล โดยมีร้อยเอกจตุรงค์จันทร์ศรีเป็นหัวหน้าชุดครูฝึก การดำเนินการฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มีวัตถุประสงค์ในการฝึกนักศึกษาวิชาทหาร เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของการฝึก 2 ประการคือ 1. เพื่อให้นักศึกษาวิชาทหารที่ผ่านการฝึกเป็นกำลังพลสำรองที่มีคุณภาพของกองทัพ และ 2. เพื่อให้นักศึกษาวิชาทหารเป็นผู้ที่มีจิตสาธารณะ พร้อมช่วยเหลือสังคม เป็นเยาวชนพลเมืองที่ดีของสังคมและประเทศชาติ ตามคุณลักษณะ 8 ประการของรด.นิวเจน สรุปการดำเนินการฝึกดังนี้ 1. การดำเนินการฝึกได้ดำเนินการฝึกตามนโยบายของหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน ประกอบด้วย 1. กระทำพิธีเปิดการฝึกเมื่อวันที่ 3 กันยายน พุทธศักราช 2567 โดยมีนายศักดาชัยภัย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น เป็นประธาน มีกิจกรรมสำคัญได้แก่ การประดับเครื่องหมายให้กับนักศึกษาวิชาทหารบังคับบัญชา การมอบเครื่องแบบให้กับนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 1 การไหว้ครูเพื่อระลึกถึงครูบาอาจารย์ก่อนการฝึก 2. พันเอกวีระโชคการภักดี ผู้บังคับศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 23 ทำการประถมนิเทศนักศึกษาวิชาทหาร และการประชุมชี้แจงแผนการปฏิบัติให้กับผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร ผู้บริหารสถานศึกษาได้ทราบถึงนโยบายและแผนการฝึกต่างๆ การประถมนิเทศผู้ปกครองโดยชุดครูฝึก เพื่อให้ทราบนโยบายการฝึกและสิทธิต่างๆ ที่นักศึกษาวิชาทหารจะได้รับ พิธีซาบซึ้งพระคุณแม่ โดยมี นางวิภาเรืองประเสริฐกุล สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น เป็นประธาน และได้นิมนต์พระคุณเจ้า แสดงพระธรรมในหัวข้อ พระคุณของแม่
อีนางลูกแม่นี่เอ๋ย คนดีของแม่นี่เอ๋ย เอ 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 มือไกวเปล แม่นี่จีเฮเพลงกลอง ว่าควันเอ้ยควันมาอย่าร้องไห้งอแงพี่บ้านพี่เรือนปกปักดูแลลูกแม่ละภัยสบาย แม่จีเอาเดือนต่างตายเอาร่มไม้ต่างชายค่ะแม่ธรณีพระแม่ของข้าโอบกอดวิญญาณเจ้ามาจน ใหญ่ รักไม่มีขอแม้ ห่วงเจ้าดังดวงใจ โลกกว้างที่เจ้าบอยบินไป มีความห่วงใย แม่ตามไต่ต่อย
การจัดกิจกรรมก่อนการฝึกประจำวัน เพื่อให้นักศึกษาวิชาทหารได้มีความพร้อมก่อนการฝึก ประกอบด้วย การเคารพธงชาติของนักศึกษาวิชาทหาร การร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี การไหว้พระสวดมนต์ การกล่าวคำปฏิญาณตนของนักศึกษาวิชาทหาร การแสดงความเคารพระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้อง การตรวจเครื่องแต่งกายตามโครงการสมาร์ทรด.เป็นต้น การดำเนินการฝึกประจำวัน เพื่อให้นักศึกษาวิชาทหารเป็นกำลังพลสำรองที่มีคุณภาพของกองทัพ ได้แก่ การฝึกบุคคลเบื้องต้นท่ามือเปล่า การฝึกบุคคลเบื้องต้นท่าอาวุธ การฝึกแถวชิดของนักศึกษาวิชาทหารทุกชั้นปี การฝึกหมู่ปืนเล็กทางยุทธวิธีของนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 3 การฝึกยิงปืนด้วยกระสุนจริง การฝึกสอนวิชาแผนที่เข็มทิศ การติดต่อสื่อสาร เป็นต้น การฝึกสอนวิชาทั่วไปในรูปแบบ Active Learning ที่มุ่งเน้นให้นักศึกษาวิชาทหารมีส่วนร่วมในการค้นคว้า แสดงความคิดเห็นในการเรียนการสอน ประกอบด้วย วิชา ประวัติศาสตร์ไทย ศาสตร์พระราชา สถาบันพระมหากษัตริย์ พลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย บทบาททหารกับความมั่นคงของชาติ การฝึกการปฐมพยาบาลและการฟื้นคืนชีพ หรือ CPR การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ยาเสพติดและการจราจร ศาสนากับการดำรงชีวิต เป็นต้น การดำเนินการฝึกเพื่อผลิตให้นักศึกษาวิชาทหารเป็นพลเมืองดีของสังคม เป็นผู้มีจิตอาสา บำเพ็ญสาธารณะเพื่อประโยชน์และสังคมส่วนรวม มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ตามนโยบายของกองทัพบก และหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน ได้แก่ โครงการเติมคนดีครั้งยิ่งใหญ่ 1 ล้านคนให้สังคม รด.จิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ ซึ่งเป็นโครงการที่ให้นักศึกษาวิชาทหารได้ทำกิจกรรมทำความดีใน3มิติ ได้แก่ มิติการช่วยเหลือทางครอบครัวและผู้ปกครอง มิติการทำความดีในโรงเรียนและสถานศึกษา มิติการทำความดีในสังคมหรือที่ทำงาน เป็นต้น โครงการรด.จิตอาสา บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ โครงการบริจาคโลหิต ช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ โครงการรด.จิตอาสาพระราชทาน โครงการคุณธรรมและจริยธรรม โดยสถาบันพลังจิตตานุภาพ โครงการรด.Cyber รด.เน็ตเวิร์ก รด.ต้นแบบนวัตกรรม การดูงานโครงการเศรษฐกิจพอเพียง โครงการรด.รักโลก โครงการเข้าคิว กิจกรรมแสดงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ กิจกรรมสานสัมพันธ์ระหว่างครูฝึกและนักศึกษาวิชาทหาร มาตรการรักษาความปลอดภัยในห้วงการฝึก ประกอบด้วย การจัดรถพยาบาลพร้อมเจ้าหน้าที่ จากโรงพยาบาลเวียงเก่า ในการให้บริการและการรักษาพยาบาลเบื้องต้น ตลอดห้วงการฝึก การติดตั้งธงสีและปรอทวัดอุณหภูมิในระหว่างการฝึก เพื่อตรวจสอบวัดอุณหภูมิในห้วงการฝึก เพื่อป้องกันโรคลมร้อน การแต่งตั้งนายทหารนิรภัย ควบคุมการฝึก และการใช้กระสุนในการยิงปืน เป็นต้น และเพื่อให้ได้มาตรฐานในการฝึก ตามมาตรฐานที่กองทัพบก และหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนกำหนด พันเอกวีรโชคการภักดี ผู้บังคับศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ 23 ได้แต่งตั้งให้คณะกรรมการมาทำการตรวจสอบผลการฝึกของนักศึกษาวิชาทหารในวันสุดท้ายของการฝึก ศูนย์ฝึกย่อยโรงเรียนเวียงวงกตวิทยาคม ขอจบการบรรยายสรุปเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ขอ ศึกษาดี มีความรู้ คู่คุณธรรม พ่อ ทำความดี เพื่อตอบแทน คุณแผ่นดิน